สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบเจอกันกับเมนูแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ใส่ไข่มดแดง ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะ นึกอยากอันนี้ แม่แกงให้กินจ้ะ ดีนะยังตื่นขึ้นมาทันได้กิน <laughs> นึกอยากกินตื่นขึ้นก็ได้กินจ้ะ บ่รู้ว่าแม่จะแกงหน่อไม้ นึกอยากกินก็ได้กิน อันดับแรกก็ขอซดก่อนจ้า มากับกระติบข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก็ได้แจ่วนะคะ แจ่วกินแซ่บแบบนัวๆ เมื่อจะกินแบบสูตรสุกจ้ะ เมิดแล้วก็ต้องสั่งอีก แซ่บ ไม่จ้ำนะจ๊ะ คุยเอา ติดใจในรสชาติแจ่ว เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ คุยเอาเลย แจ่วสูตรโบราณ แซ่บ สั่งมากินหลายรอบแล้วจ้ะ หมดแล้วคือต้องสั่งซ้ำ เพราะว่ามันแซ่บ เคล็ดลับความแซ่บด้วยจ้ะ ถ้าจะกินแบบอร่อยอร่อย ข้าวเหนียวนี่คือแบบฮ้อนๆ กินกับแจ่วค่ะนี่ เข้ากันดีคัก คำใหญ่ๆ จ้ำน้ำจักหน่อย กินแบบนี้แหละอร่อย แซ่บ กิน หอมผักกะแยง ขนาดบ่ได้ใส่หลายก็ยังหอม เลิศแซ่บ กินกับหยังก็แซ่บ <coughs> เดี๋ยวเปลี่ยนทางกล้องเขา ค่อยบ่เคืองแล้วจ้ะ เคืองหูเคืองตา ท่านผู้ชม ย้ายไปย้ายมา แซ่บ พริกอ่อนๆ คุยจ้ะ คำใหญ่ๆ แจ่วโบราณ ของช่องกินแซ่บแบบนัวๆ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งแซ่บ ทั้งฮ้อน อร่อย <coughs> กินนี่ฟินอีหลี แจ่วฉันเหี่ย เห็ดเผาะ แตกเปาะๆในปาก ขออนุญาตใช้มือจ้ะ ถ้าอยากฟินคือใช้มือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ถ้าแจ่ว แจ่วเหมือนลืมสั่งแล้วจ้ะ คิดนำออมลอมออมลอมเด้ บ่ได้กินแจ่ว มักจ้ำ บ่รู้เด้อว่าคนอื่นจะมักคือกันบ่ แต่เหมยมักกินแบบนี้ หอม หอมพริก พริกเผา พริกขั่ว พ่อกับแม่ก็กินดีจ้ะ เพิ่นก็มักคือกัน เลิกงานมาเมื่อยๆ บ่มีแนวกิน ทอดไข่ เจียวไข่ กับข้าว กับแจ่ว อยู่ท้องแซ่บ กินง่าย อยู่ง่าย แต่ว่าก็สรรหาแต่แนวแซ่บๆมากินเด้อจ้ะ อะไรที่อร่อยถูกปากเราก็จะกินบ่อยๆ จนแซ่บแจ่ว กินกับแกงหน่อไม้คือเข้ากันมาก เม็ดข้าวเหี่ย อย่างแซ่บ เอาละจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ถ้ามากินสลวนหรือมากินมูมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยลี่จ้า มื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า